สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม agar.io นะครับ ซึ่งภาคนี้ก็เราสามารถล็อกอินด้วยอีเมลหรือ Gmail ของท่านก็ได้นะครับ ซึ่งการล็อกอินด้วย Gmail หรืออีเมลมันดีตรงที่ว่าเราสามารถเก็บเหรียญฟรีได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะให้มาทุกชั่วโมงนะครับ แล้วก็กดรับรับรับไปครับ 20 บาท แต่มันจะมีเหรียญนะครับ ให้เราสะสมไปเรื่อย เหรียญพวกนี้เอาไปซื้อ skin นะครับ นี่ผมมีอยู่ skin เดียว นี่ skin พวกนี้ก็สวยนะครับ สวยทั้งนั้นเลย แต่มี skin หนึ่งนะครับที่แพงที่สุดและน่าจะเจ๋งที่สุดนะครับ คือ spy นะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ เจ๋งน่าจะเจ๋งที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับพื้นหลังสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมมาบอก setting ทีหลัง นี่ครับส่วนตังค์นี่ครับ เราสามารถเอาไปซื้อ XP เราจะสามารถเก็บ XP ได้แบบ มันจะเพิ่ม XP ให้เราสูงขึ้นนะครับ ส่วน Mass Boost ก็ตอนเราเริ่มเกมนะครับ มันจะเพิ่มแต้มของเราตอนเกิด สมมติตอนเราไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยครับ มันจะให้มาแค่ 19 นะครับสำหรับคนที่เลเวลไม่ถึง 10 นะครับ พอเราซื้อไปมันก็อาจจะเพิ่มมาสัก 25 หรือเท่าไหร่นะครับ ผมไม่เคยซื้อเหมือนกันครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของ setting นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ผมแนะนำให้ทำติ๊กตามผมนะครับ มันจะดีมากนะครับ Stop on release ก็จะเป็นการพักเดินนะครับ ตอนเราบังคับตัวอยู่นี่ครับ ถ้าเราติ๊กไปครับ แล้วถ้าเราติ๊กครับ ตอนเราบังคับเกมครับ ตอนเราปล่อยมือมันก็จะสามารถหยุดทันทีนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กออกอย่างเงี้ยครับ ตอนเราบังคับเกมแล้วก็พอเราปล่อยมือจากการบังคับมันก็จะยังเดินต่อนะครับ ส่วน Release on Touch ผมไม่แน่ใจครับ ผมไม่ได้ศึกษามา Button on Button Position ก็ใครถนัดขวาก็ปรับเป็นขวานะครับ ใครถนัดซ้ายก็ปรับเป็นซ้าย แล้วแต่คนถนัดครับ Corner ก็เป็นส่วนของมันจะขึ้น 2 ด้านเลยนะครับ ที่ขึ้น 2 ด้านนี้ก็คือนี่ครับ 2 ตัวนี้ เรามาส่วนของ Show Arrow ครับ มันจะเป็นการโชว์ทิศทางที่เราเคลื่อนที่นะครับ สมมติเราเคลื่อนที่ไปทางซ้าย มันก็โชว์ลูกศรไปทางซ้ายนะครับ เพื่อบอกตำแหน่งที่เราเคลื่อนที่ Dark Background ก็ตามที่คนชอบเลยนะครับ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ ถ้าเราติ๊กก็พื้นหลังก็เป็นสีดำนะครับ ถ้าติ๊กออกก็พื้นหลังเป็นสีขาวนะครับ เหมาะกับ spy นะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบลงไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ